แม่เล่นเป็นบ่เกินนี่พินแหม ไหนเบิ่งสิเล่นให้เบิ่งนี่
เอ้ยอยู่ในเบิ่งกันนะ
เป็นพินนี่สิยากจัง
เอาบ่ปิกดิ
บ่
ก็เดี๋ยวนั่งสั่ง
ก็นี่หัวเหนือ เหมือนเล่นนั่นไหม
ไอ้ยัง
เล่นเด็กเท่
คิมดิ
ของกันดนตรีจีนนั่นไหม โอ้โห
เอาไล่อะไรผมเล่นได้สุดไล่
ไล่น้ำเพื่อนเลยอาจารย์
เป็นอย่างนี้เลยเอาให้เป็นของ นางเอกออดิ
ฮะ
ของนางเอกออดิ
อิหยังนางเอกออก
เออกับนางเอกออนะมันจะเป็นยังไง
ของนางเอกออกกัน โอ้
<laughs>
บ่สูนางเอกออกหรอก
เออ
บ่สูนางเอกปอหรอกกับของเขา
เออ อืม
นางเอกออกกับพ่อได้อยู่
<laughs>
โอ้ย
ไล่น้ำเพื่อนอาจารย์
เอาลำใส่ไหมลำเพื่อนนี่
นี่
เอาลำใส่ไหมบัดนี้ แม่น้องสาวน้องสาวก็จะว่าพ่อเข้าแล้ว ในสมีละ
เอา
ครับได้รับผลกระทบก็คือ งานแสดงของสาวน้อยเพชรแพงนี่ปกติก็คือช่วง ธันวามกรากุมภามีนาเมษาในงานจะเต็มเดือน
อืม
ซูมือเลยนะครับออกงานซูมือแต่ว่าโควิดรอบสามมาอีก
ค่ะ
หลังจากรอบแรก มาอีกงานก็ได้หยุดรอบสองออกงานมาโควิดมาอีกรอบสองก็ได้หยุดมาเจอรอบสามกระหน่ำเข้าอีกโหมเข้าอีก ยิ่งจะแบบโอ้โหแบบหนักมากครับ เพราะว่าคือแต่ละเทือเนี่ยโควิดรอบแรกหยุดปุ๊บเราก็ต้องทำการปรับปรุงเนี่ยไป
ค่ะ
ปรับปรุงก็คือต้องใช้ทุนอีก
อืม
ในการปรับเปลี่ยนนะเปลี่ยนการแสดง
ค่ะ
ออกมาในแป๊บเดียว ยังไม่ได้ทุนคืนเลย ยังไม่ได้อะไรมากมายเลย
อืม
เอาอีกแล้วโควิดมารอบสองอีก
ค่ะ
ก็คิดว่าคงหวังว่ามันไม่มีรอบสามนะ
ค่ะ
ก็ลงทุน
อืม
ปรับสคริปต์ปรับเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนชุดแดนเซอร์ โควิดมารอบสาม
อืม
เล่นไปสักพักโควิดมารอบสามอีก หนักเลย
ลงทุนกี่ล้านนะคะ
ครับ ก็เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับในการทำหมอลำ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราปรับตัวยังไงอย่างวงอื่นๆก็อาจจะมีสายป่านยาวหน่อยหรือว่าให้ลูกน้องแยกย้ายไปแต่ว่าของเราเนี่ยเห็นผ่านทางหน้าจอตลอดทั้งไลฟ์ผ่านเพจOfficial แล้วก็ผ่าน Facebook อะไรเงี้ย
ของเราก็คือการนำเสนอของเรา ถึงแม้มีโควิดบ่มีโควิดเราก็ทำกันอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ก็คือการนำเสนอต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับนำสิ่งที่ความบันเทิงความหรรษาให้พี่น้อง
อืม
นะครับได้เมืองความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อยู่ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจที่ตอนนี้คนติดตาม 990,000 กว่าคนแล้วเกือบนิดเดียวจะถึงล้านแล้วแล้วก็ที่
ค่ะ
YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง 1,090,000 กว่าคนติดตามโอ้ 1,190,000 กว่าคนติดตามหมดเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เคลื่อนไหวมาตลอดครับเคลื่อนไหวมาตลอด
ของเราก็จะมีรายได้จากตรงนี้ด้วย
ก็พ่อได้พ้นได้แจ้วนี่แหละครับ
ค่ะ
คือพี่น้องเพิ่นเหลือตูน
ค่ะ
เพิ่นเมตตาเพิ่นสงสารชีวิตศิลปินในวันที่ไม่มีเวทียืน
อืม อืม
ในวันที่ ไม่มีที่จะแสดงไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เราต้องอาศัยสื่อที่อยู่ในมือตัวเองนี่
ค่ะ
ก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา
อืม
นะครับก็นำเสนอพระในพี่น้องในเมืองความเคลื่อนไหวสั่งตลกสั่งรอยยิ้มสั่งเสียงหัวเราะเพื่อแลกกับความอยู่รอด
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็เฮาแสดงเฮาจังร้องไปเมื่อกี้นี่นะครับเพิ่นก็เลือดตูนเพิ่นก็โอนมาไล่มาเอิ้นมาไล่ออนไลน์
อืม ค่ะ
นะครับ
อืมเห็นมีผลิตภัณฑ์ขายด้วยเป็นกาแฟสดค่ะ
นี่เป็นการปรับตัวซึ่งเป็นการเอาอยู่เอาตัวรอดจักเฮ็ดจังไหน
ทำมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณ2 เดือนครับประมาณ 2 เดือน
อืม อืมก็คือช่วงโควิดระบาดเนี่ย
ครับก็เลยคิดหยังไม่ออกไม่รู้จะทำอะไร
ค่ะ
ก็เลยนะครับตัดสินใจ ขายกาแฟซึ่งเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
ค่ะ อืม
29 ชนิด นะครับแฟนคลับสาวน้อยเวียนแพง
ค่ะ
ตัวจริงต้องมี
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงนี้นี่โปรโมชั่นดีๆว่าจะเป็นแถมเสื้อแถมแก้ว
ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วครับที่ทุกเรื่องสนับสนุนที่ส่งเสริมกันที่สนับสนุนเมตตาครับ
ค่ะพี่โจประเมินสถานการณ์ยังไงระบาดระลอกนี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วถ้าเรายังไม่สามารถรับงานการแสดงได้ยาวๆแบบนี้
คือหมอลำนะครับแต่ละปีมันจะมี1เทอมก็คือ เราจะซ้อมอยู่ซ้อมช่วงประมาณมิถุนา
เข้าพรรษา
สิงหาแล้วออก
ค่ะ
บางคณะก็จะซ้อมอยู่ 2-3 เดือนอันตีไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็จะออกงานอยู่ประมาณตุลา
ค่ะ ค่ะ
หรือปลายกันยา
อืม
นะครับเราจะมาจบ หรือปิดวงอยู่ประมาณต้นมิถุนาหรือปลาย พฤษภานะครับประมาณ7ประมาณ 8-9 เดือน นะครับบางคณะก็ประมาณ8 เดือน
อืม
นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่บางคณะก็ปิดวงไปแล้วเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มองเห็นทางที่จะแสดงได้
อืม
เพราะว่าตั้งแต่นี่เนาะโดนมาตั้งแต่เดือนมีนาเนาะมีนานี่เมษา ผมเรียนได้ล่าสุดวันที่10 เมษายนอยู่อำเภอพนมไพร10 เมษายนหลังจากนั้นก็แสดงไม่ได้
อืม ค่ะ
แล้วคาดว่าจะยาวเพราะว่าโควิดรอบนี้
ค่ะ สมาชิกลูกน้องในวงเท่าไหร่ตอนนี้
หนัก 200 กว่าชีวิตครับ
ไปทำอะไรบ้างคะ
เพิ่งปล่อยกลับวันก่อนนี้ครับแดนเซอร์ที่ยังเหลืออยู่บ้านประมาณ
ค่ะ
40-50 คน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ปล่อยกลับบ้านเท่ากันเลี้ยงดูปูเสียไปอาหารการกินไป
ค่ะ
แล้วก็ทั้งด้านส่งคา รถคาร่า
ค่ะ
กลับบ้าน
อืม
นะครับกะ
ส่วนใหญ่เพิ่นมีอาชีพรองไหมคะหรือว่ายังไงอาชีพหลักก็คือแสดงหมอลำแต่ว่าถ้าจะกลับบ้านแล้วไปทำอะไรคะ
ยากครับวินาทีนี้
อืม
ไม่ว่าเพราะว่า มันกระทบกันทุกอาชีพ
อืม
ไม่ใช่ว่าตั้งแต่อาชีพหมอลำหรือแดนเซอร์คอนวอยหรืออาชีพหมอลำ
อืม
มันทุกๆอาชีพเดือดร้อนกัน
ค่ะ ค่ะให้พี่โจฝาก
ครับ
ศิลปินอีสานคณะหมอลำของเราว่าต้องปรับตัวยุคโควิดยังไงอาจจะเป็นแบบอย่างของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจจะเป็นแบบอย่างให้กับวงต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับก็ถือว่าแบบอย่างก็ว่าได้เพราะว่าคือประชุม ในภาคีเครือข่ายหมอลำเรื่องต่อกรโดยมีแม่นกเป็นประธาน
ค่ะ
นุ่มโจเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์
อืม
นะครับเพิ่นก็สอบถามเฮาอยู่ในกลุ่มหมอลำนี่แหละว่านุ่มโจ สาวน้อยแพงเอาตัวรอดจังไหน
อืม
เห็นว่าคนติดตามเยอะเนี่ยคนติดตามทางด้าน
อืม
YouTube หรือเพจเวลาไลฟ์สดขึ้นมาคนดูเยอะทำอะไรยังไงหรือ ขายสินค้าอะไรยังไงเราจะปรับตัวอย่างไรเพิ่นก็ให้เฮาเว้าเป็นวิทยากรนี่ให้อยู่ครับในตรงนี้แต่เราก็ถือว่า
อืม อืม
เราผ่านจุดนี้มาได้เพราะว่า คือ ที่ผ่านมาเราลุยงานมาหนักมา 4-5 ปีไงกว่าจะมาถึงวันนี้
อืม
นะครับถึงแม้โควิดแต่เรางานใหญ่เรากระทบกระทั่ง
อืม
นะครับแต่ว่าเขายังมียังช่องทางทำมาหากินอยู่ก็คือนะครับก็คือทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจหรือนำเสนอเกี่ยวผ่านทางช่องโซเชียล
อืม อืม
หรือ YouTube กับเพจนี่นะครับ
อืม
พ่อได้เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเป็นการเอาตัวรอดแล้วก็ขายกาแฟนี่แหละครับกาแฟเสด็จนี่แหละ
อืม อืมสมาชิกจังยายจืดนะสิกับมีเพจเท่ากับมีรายได้ก็คือลูกน้องในวงเขาก็มีรายได้นำ
ใช่ครับแล้วก็
อืม
จัง สมาชิกที่เป็นนักแสดงผมก็สลับหมุนเวียนกันไปมาออกรายการแมวล่าพาเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าจะตั้งชื่อว่าสาวน้อยแพงมันก็เป็นว่าได้ถ้าสาวน้อยแพงมันต้องชื่อสังกัดใหญ่วงใหญ่ก็เลยต้องถ้าเป็นแมวล่าพาเพลินมันจะทำอะไรก็ได้
วงใหญ่ อืม อืม
แต่ว่าภายใต้เครือของสาวน้อยแพงนี่แหละแล้วการสีประมาณ
อืม
2-3 มือเว้นมืออย่างนี้ไหมครับนำเสนอแล้วก็จะมีศิลปินมาหมุนเวียนกันไป
อืม
ทั้งนั้นพระเอกแน่ตัวตลกแน่หมุนเวียนกันไปนักดนตรีแน่
อืม
นะครับก็ประมาณนี้นะครับพอได้เลี้ยงชีพพอได้หมุนเวียนพอได้พ้นได้เจ้าไป นะครับถ้าไม่เฮ็ดก็บ่มีรายได้แต่ว่ารายจ่ายก็มี
ค่ะ อืม
รายจ่ายก็มาเรื่อยๆแต่ว่ารายได้ นะครับ พ่อได้เอาตัวรอดในช่วงนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยเรื่อง ของ เวลาเท่าไหร่ขายกาแฟเราค่ะคุณโจหรือว่าขายเวลาเราไลฟ์สดเลย
ใช่ครับ
ก็จะซื้อ คือหมายถึงว่ามีเวลาไลฟ์สดต่างหากบ่แยกต่างกันบ่
บอครับ
ก็คือขายผ่านเวลาเขาแสดง
ก็คือภายในช่วงตอนแสดงเนี่ย
กับโฆษณาไปนั่งมันเสียก็จะมียอดสั่ง